ชุดนี้สิบลำนะคะ ที่จะ ส่งให้เสาร์นี้นะคะของลูกค้าจะเป็นไม้ประดู่นะคะ แล้วก็มีไม้กระพี้เขาควายนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระพี้นะคะนี่ตัวนี้ เหลือใส่ครอบไก่นะคะ กำคอจะมีเป็นทรง ซี แซด แล้วก็ เป็นทรงกำคอธรรมดาแบบนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ชุดนี้ก็จะมีมือสอดด้วย ตัวนี้จะเป็นงานเล็งรางทั้งหมดนะคะ ชุดต่อไปจะเป็นศูนย์อีกสองลำนะคะ ตัวนี้เป็นทรงมือสอดธรรมดา แล้วก็จะมีมือสอดกรีดตานะคะ แล้วก็จะมียกยิงนะคะ ราคายกยิงนะคะ พร้อมยิงจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ส่วนกำคอทรงธรรมดาเป็นทรงนี้นะคะ แล้ว แล้วก็ทรง ซี แซด นะคะ ที่ให้ดูตอนแรกตัวนี้จะอยู่ที่ สามพันสองร้อย ราคานี้จะเป็นราคาไม้ประดู่แล้วก็ไม้สักนะคะ กระพี้ก็จะ แรงขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่ตัวนี้ ถ้าเป็นทรงนี้ไม้ประดู่แล้วก็ไม้สักนะคะกำคอล็อกนิ้วจะมีเป็น กงไกไม้แล้วก็กงไกสแตนเลสนะคะ จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ และถ้าเป็นกระพี้ก็จะอยู่ที่ สี่พัน นะคะ ไม้ขี้เหล็กเราก็มีนะคะ แต่มันยังไม่แห้งลูกค้า หนูขายราคาเดียวกับอ่าประดู่แล้วก็ไม้สักเลยนะคะ มือสอดถ้าพร้อมยิง เล็งรางธรรมดาก็จะอยู่ที่ราคา สามพันเจ็ดร้อย นะคะ ถ้ากรีดตาก็จะเป็น สามพันแปดร้อย นะคะ ใครสนใจนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ที่เพจช่างแบงค์คลองหาดนะคะ หน้าไม้ยิงปลาหรือว่าเฟซช่างแบงค์คลองหาดหน้าไม้ นะคะ นี่ ไงฝากกดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ